ครับสวัสดีครับครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอยู่กับผม สวัสดิ์ เครือพิมายนั่นเองนะครับผม นะฮะ นะครับ โอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน นะครับที่เกียรติติดตามรับชมรับฟังรายการเพอ่ารายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ นะฮะ วันนี้ก็เหตุการณ์ก็สปอตไลท์ไม่พ้น พายุถล่มอำเภอบ้านผือนะครับผม พายุฝน ลมกระโชกแรงในพื้นที่อำเภอบ้านผือ นะจังหวัดอุดรธานีนะครับผม นะฮะ ก็เกิดเมื่อวัน พุธที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.นะจากการสำรวจเบื้องต้นนะครับพบความเสียหายนะในพื้นที่แปดตำบล นะครับ บ้านพักอาศัยเสียหายสามร้อยสิบสามหลัง นะครับผมรายละเอียดก็เดี๋ยวจะ แจ้งข้อมูลให้ครับรายละเอียดนะครับท้ายๆรายการนะครับผม นะฮะ ครับเราไปดูภาพบรรยากาศนะครับภาพนิ่งๆก่อนนะครับ นะบรรยากาศภาพนิ่ง นะครับ เอาโซนนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ ช่วงนี้นะฮะ พายุลมฝนกระโชกแรงในพื้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผมทำให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายสามร้อยสิบสามหลัง นะครับผม นะฮะมากที่สุดก็ มี อ่า ตำบลจำปามงนะครับอ่าอ่านคร่าวๆดูนะครับผม นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบแปดหลังอ่ะเดี๋ยว อ่าท้ายๆรายการก็จะอ่ารายงานให้ทราบนะครับ นะฮะ อ่าภาพแรกขึ้นมาหน่อยครับนี่ภาพแรกนะครับผม นะครับภาพแรกนะครับ นี่ก็ขึ้นมาแล้วครับภาพแรกเรียกว่าบ้านหลังคานี้โอ้โห พังยับเลยนะครับผม นะลมแรงจนบ้านนี้ ไม่เป็นบ้านแล้วครับพังสังกะสีนี้ปลิว ว่อนเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็แรงลมของพายุโซนร้อนนะครับนะฮะอันนี้ก็เข้ามาอีกนะครับอันนี้เหลือแต่หลังคาเหลือแต่คานนะครับผม นะฮะ เหลือแต่คาน นะครับลมแรงมาก อันนี้หลังคาปลิวไปเลยครับสังกะสีนี่ปลิวไปบนท้องฟ้านะครับผม นะฮะไม่รู้ไปตกที่ไหนนะครับ นี่เจ้าหน้าที่ก็ เบื้องต้นนะครับฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นนะที่เกิดภัยกำลังเร่งตรวจสอบความเสียหายเพื่อความช่วยเหลือต่อไปก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม สักครู่นะครับ ครับผมอ่ะไปต่อเมื่อสักครู่อุบิเหตุนิดหน่อย นี่ครับผมอันนี้หลังคาเปิดนะพังยับเลยนะครับ ก็หลายๆพื้นที่แปดตำบลนะฮะแปดตำบล นะครับเตรียมมาให้ดูนะครับคร่าวๆนี่ครับ อันนี้ก็หลังคาหายเปิด นี่ก็เปิดพังนะครับประตูบ้านโอ้โหบ้านบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เปิดใหญ่เลยนะครับพังยับเลยนะครับ แล้วก็น้ำเจิงนองนะครับน้ำเจิงนองตามซอยนะครับผม นะฮะพายุโซนร้อน รุนแรงเหลือเกินเขาว่าอย่างนั้นนี่ครับหลังคาเปิด เลยนะครับผม ก็เบื้องต้น นะครับ นี่นะครับผม อ่ะรายงานนะครับผม นี่ครับรายงานให้ทราบนะครับ นี่ครับ พายุ นะฮะลม กระโชกแรงในพื้นที่นะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีวันพุธที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.จากการสำรวจเบื้องต้นพบความเสียหายในพื้นที่แปดตำบล พักอาศัยเสียหายบ้านพักอาศัยเสียหายสามร้อยสิบสามหลังดังนี้นะครับเบื้องต้นก็ อองค์การ ปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เกิดภัยกำลังเร่งตรวจสอบนะครับความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปขอแสดงความห่วงใยและเป็นกำลังใจแก่ ทุกครัวเรือนนะครับอ่ะเดินมาดูความเสียหายนะครับ ลายนามที่บ้านนะครับบ้าน นี่นะครับ ก็อันดับหนึ่งนะครับผมนะ ที่ลม นะลมฝนกระโชกแรง ในพื้นที่อำเภอบ้านผือนะครับในวันพุธที่สิบสอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหก สิบแปดนะประมาณเวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ สำรวจเบื้องต้นนะครับ หนึ่งบ้านจำปามงนะครับบ้านพักอาศัยเสียหายหนึ่งร้อย เก้าสิบแปดหลัง ตำบลเมืองพานบ้านพักอาศัยเสียหายหกสิบหลัง ตำบลข้าวสาร นะบ้านพัก อาศัยเสียหายยี่สิบห้าหลังตำบลโนนทอง บ้านพักอาศัยเสียหายสิบสี่หลังตำบลคำบงนะครับบ้านพักเสียหายเจ็ดหลัง อ่าตำบลหายโศก ตำบล หายโศกนะครับ บ้านพักเสียหายหกหลัง แล้วก็ ตำบลหนองหัวคูนะครับบ้านพักเสียหายสองหลัง ตำบลหนองแวงนะครับบ้านพักเสียหายหนึ่งหลังนั่นเองนะครับความเสียหายนี้อ่าสปอตไลท์ส่องไปที่ตำบลจำปามงจำปาดงนะครับ นะร้อยสามสิบแปดหลังคาเรือนนั่นเองโอ้โห นะครับผม ด้วยพิษนะครับ พายุลมกระโชกแรงในพื้นที่นั่นเองนะครับก็วันนี้ก็เตรียมนะครับเตรียมตัวนะครับเผื่อลมมานะครับเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ มารุนแรงเหลือเกินเขาว่าอย่างนั้นนะครับผม นะฮะ อ่ารุนแรงเหลือเกินว่าอย่างนั้น นะครับผม นี่ครับรายละเอียดนะครับผมก็จะให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อ่ารายละเอียดนะครับผม นี่ครับ ที่แสดง อันนี้ก็ความเสียหายนะครับผมพายุโซน อ่าพายุนะครับผมรายนามอ่าบ้าน นะครับ แต่ละตำบลที่เสียหายนะครับอ่าท่านผู้ชมอ่านได้เลยนะครับผม นี่นะครับ โอ้นะครับผม ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับพื้นที่ ชาวบ้านเรือนประชาชนที่เสียหายนะทั้งแปดตำบล นะครับผมแล้วอีกหลายๆบ้านยังไม่ได้สำรวจนะครับผมนะฮะอันนี้เบื้องต้นนะครับผมแปดตำบลที่เสียหายนะครับ ในที่รายนำมาก็ เป็นตำบลจำปามงตำบลเมืองพานตำบลข้าวสารตำบลโนนทองตำบลคำบงแล้วก็ตำบลหายโศกนะตำบลหัวคูหนองหัวคูแล้วก็ตำบลหนองแวงนั่นเองนะครับที่ได้สำรวจแล้วก็บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายนะครับ กับรายการก็เวลาก็หมดนะครับผม ก็ขอฝากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไว้นะครับช่วยเร่งนะครับสำรวจแล้วก็ ช่วยเยียวยา ด้วยนะครับผมประชาชนเดือดร้อนมากเลยนะครับภัยวิบัตินี้ก็ ไม่อยากให้เกิดแต่มันก็เกิดนะครับผมนะฮะ มาไม่รู้ตัวนะครับแต่อุตุก็เตือนแล้วนะครับผมนะฮะเตือนทุกที่แต่เราก็ แก้ไขอะไรไม่ไม่ทันนะครับผมเนื่องจากมาเร็วเหลือเกินนะครับ เตรียมไม่ทันนะครับผมนะฮะ พายุโซนร้อนนะครับผม ยังต้องมีอีกนะฮะอีกระลอกหนึ่งก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับชาว อำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียง ทุกๆจังหวัดนะครับผมเตรียมความพร้อมนะครับ กับรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิว เอช ดี นะหมดเวลาลงขอฝากไว้ด้วยครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยว YouTube บ้านผือทีวีนิว search ใน Google นะครับบ้านผือทีวีนิวนะฮะ ขอฝากไว้ด้วยห้องภาพดีเจเจเอนะครับผมจำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพแล้วก็ถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเลี่ยมสันเจียวสันกาวนะครับแล้วก็ห้องเสื้อวราพรประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีแกนตัดลุงเอบ้านผืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มแล้วก็ห้างทองแม่พิจิตรสาขาเจ็ดตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเยาวราชนะครับจันทร์ถึงเสาร์ปิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับหมดเวลาลงนะครับ ผมสวัสดิ์เครือพิมาย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ